สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกจะทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ให้ฝรั่งทานนะคะ นกซื้อเนื้อมานะคะ เนื้อเนื้อบดมา แล้วนกก็จะใส่ ใส่หอมนะคะ หอมขาวหั่นเล็กๆนะคะ แล้วนกก็จะผสม เดี๋ยวนะ ใส่ซอสไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ใส่ซอยซอสนะคะ ซอยซอสตัวนี้นะคะ เพื่อที่เพิ่มรสชาตินะคะ ให้มันเค็มเข้าไปในเนื้อนิดหน่อยนะคะ แล้วนกก็จะคลุกๆ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วเก็บเอาไว้ในตู้เย็นสัก สิบห้านาทีนะคะ แล้วนกก็จะ มาทอดแบบนี้นะคะ คือไม่ไม่เชิงทอดนะคะ คือกริลนะคะ กริล กริลในกระทะนะคะ ใส่เนยนะคะ นกจะใส่เนย แล้วก็ ใส่หอมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อให้มันหอมนะคะ แล้วนกก็จะ วางขนมปังไปแบบนี้นะคะ เพื่อจะอุ่นขนมปังให้มัน เวลาจะกินจะได้ไม่ต้องเข้า เครื่องทำขนมปังนะคะ คือให้มันนิ่มขนมปังนิ่มนะคะ แล้วผักเครื่องเคียงนกก็จะใช้ตรงนี้นะคะ มีหอมขาวนะคะ หอมขาว หั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็เดี๋ยวใส่อะโวคาโดด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักโรเมนสำหรับ กินรองไปนะคะ รองไปในขนมปังนะคะ ซอสนกก็จะใช้เป็นเมยเมยองเนสนะคะ หรือ mayo นะคะ เมยองเนสนะคะ แล้วก็ ตัวตัวนี้นะคะ มัสตาร์ดนะคะ yellow mustard นะคะ เวลากินฝรั่งก็จะชอบนะตรงนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของแฮมเบอร์เกอร์ที่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ ปกติเราจะจะได้ซื้อมาประมาณหนึ่งแพ็คนะคะที่ตลาด เราก็จะมาทำแบบนี้ได้ประมาณสามกินได้สามเวลานะคะฝรั่งจะชอบมากนะคะ นี่ก็คือเป็นอาหารโปรดของเขานะคะเพื่อนๆ เขาก็จะทาเมโยจะทามัสตาร์ดลงที่แผ่นขนมปังนะคะ แล้วก็เอาผักรองนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะหอมขาวอะโวคาโด แล้วก็เอาแฮมเบอร์เกอร์วางนะคะแล้วเขาก็จะกินแบบนั้นนะคะคือสไตล์ของเขาจะกินแบบนั้นนะคะก็เขาบอกว่าเป็นอาหารประจำชาติของเขานะคะเพื่อนๆ <laughs> ของเราคือนกไม่ช่วงนี้นกไม่ทานเนื้อนะคะแต่นกก็ทำให้ได้นะคะก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่คลิปสั้นๆทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆ ถ้าอยากจะทำก็ทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคน enjoy กับแฮมเบอร์เกอร์ที่นกทำนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Love all of you นะคะ รักทุกคนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย